ค่ะ
เพื่อให้เข้ากับสถานการณ์มันต้องย้อนกลับมาคือมันเหมือนกร่อยไปนิดหน่อยเพราะไฮไลท์ไปอยู่ที่พลังประชารัฐใช่ไหม
ค่ะ
แต่ตอนเช้านี่ก็สำคัญเพราะมีการตอบคำถามกันพอสมควรเนี่ยน้องไบร์ท ในระหว่างการแถลงจับมือพรรคที่เก้า ซึ่งก่อนหน้าเพื่อไทยเป็นพรรคแกนนำจับกับภูมิใจไทย ครั้งต่อมาไปบวกกับอีกหกพรรค
ค่ะ
เป็นแปดพรรค
ค่ะ
เมื่อวานนี้พรรคที่เก้าชาติไทยพัฒนา คุณวราวุฒิศิลปอาชานำทีมมาร่วมกันแถลงกับแกนนำพรรคเพื่อไทยอย่างที่เห็นเนี่ยนะฮะ ขณะที่การแถลงเป็นที่คาดการณ์น้องไบรท์ แต่จุดสนใจ นักข่าวก็มัวจะไปถามประเด็นตอนเช้าตอนตอนกลางวันเมื่อวาน นี่สวเขากังวลไหมเนี่ยว่านี่คุณเดินไปหาพรรคก้าวไกลเขานะ
อืม ให้เขาช่วยโหวตให้เนี่ย มันจะเป็นการที่
สวจะทำให้กังวลไหมเดี๋ยวเขาจะมาร่วมรัฐบาลไปภายหลังหรือเปล่า
ดึง ใช่จะดึงก้าวไกลมาร่วมรัฐบาลภายหลังไหม
อ่ะไปฟังคำตอบดูกันละกันจากคุณหมอชลน่าน
เราเองก็มีความจำเป็นนะครับที่จะต้องหาคะแนน หาเสียงเพิ่มจากพรรคอื่นภายใต้เงื่อนไขว่า ถ้ามีพรรคก้าวไกลอยู่ร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลจะไม่ได้คะแนน เราเองจำยอมที่จะต้องทำนะครับ จำยอมที่จะต้องทำ เราไม่เคยเกลียดพรรคก้าวไกล เราไม่เคยปฏิเสธปฏิเสธเสียงพี่น้องประชาชนที่ให้มา แต่สถานการณ์อย่างนี้ถ้าพรรคเพื่อไทยไม่เดินหน้าทำอะไรเลยเนี่ยปล่อยให้บ้านเมืองมันเป็นอย่างนี้เนี่ยเท่ากับปฏิเสธความรับผิดชอบต่อพี่น้องประชาชนและต่อประเทศชาติบ้านเมือง เพราะฉะนั้นการที่เราจะแสวงหาเสียงเพิ่มเติมขึ้นเนี่ยมันก็เป็นสิทธิ์โดยชอบธรรมที่เราได้รับมอบหมาย ส่วนเรื่องของสวนะครับที่มีข้อกังวลเนี่ยการที่เราไปพูดคุยกับทุกพรรคนะครับทุกบุคคลทุกส่วนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นก้าวไกลหรือพรรคใดๆเนี่ยเพื่อขอคะแนนในการ พิจารณามาโหวตนายกรัฐมนตรีนะครับไม่ได้มาจัดตั้งรัฐบาลนะครับเช่นกรณีพรรคก้าวไกลเมื่อวานเนี่ยเป็นเจตจำนงเพียงเพื่อ ไปสอบถามขอความร่วมมือว่าเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนที่เราจะมาปลดล็อกรัฐธรรมนูญอันนี้คือสิ่งที่เราเจตนาที่จะทำเราไม่ได้ไปเชิญชวนพรรคก้าวไกลให้มาเป็นพรรคร่วมรัฐบาลไม่มีพันธสัญญาว่าจะต้องเอาพรรคก้าวไกลมาร่วมรัฐบาลหลังจาก นี้เพราะฉะนั้นผมก็เชื่อว่าความกังวลของสวบางส่วนที่ท่านพูดถึงเนี่ย เราสามารถที่จะตอบคำถามได้ผมก็เชื่อว่าน่าจะได้รับการยอมรับครับ
นี่นะฮะท่านผู้ชม แล้วความจริงนักข่าวถามไปถึงประเด็นทั้งหมอชลน่านทั้งคุณภูมิธรรมเนี่ยต้องไป ประเด็นอย่างคุณหมอชลน่านเนี่ยถูกถามถึงว่ายังไงนะเสียงวิจารณ์อย่างเช่นที่เพื่อไทยเขาไปเปิดโซอ่ะไม่ใช่ก้าวไกลเข้าไปสสเปิดโซเชียลรับฟังความคิดความเห็นใช่ไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
ขณะเดียวกันพูดจากันไปถึงขนาดเรื่องอะไรล่ะเนี่ย
เพื่อไทยการละครใช่ไหมคะ
เพื่อไทยการละคร
ค่ะ
ลักษณะที่เดินไปอันนั้นเนี่ยเขาจะไม่ยกมือโหวตให้แล้วจะได้เป็นเหตุผลให้เอาพรรคลุงเข้ามาหรือเปล่าคือไม่ได้พูดชัดขนาดนั้นหรอก แต่หมอชลน่านก็ไล่เรียง นี่ จุดเริ่มต้น เราทำให้เขามาตลอดนะ แล้วถึงเวลาตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จนะ เราไม่ได้เกลียดก้าวไกลนะมันเป็นสภาพความจำเป็นที่บังคับนะ แล้วถึงเวลา ก็เป็นการไป เปิดอ่าเขาเรียกอะไรนะ ไปนำเสนอแนวทางมิติใหม่
ค่ะ ค่ะ
แต่เสียงวิจารณ์ก็รับฟัง ไม่ว่าจะวิจารณ์ในแง่มุมไหนอย่างไร อะไรเป็นประโยชน์ก็ปรับใช้อะไรไม่เป็นประโยชน์ก็ปล่อยผ่าน ขณะเดียวกัน คุณหมอชลน่านก็บอกนะครับท่านผู้ชมครับว่า ก้าวไกลมีข้อเสนออะไรก็ตอบมา
อืม
เช่นจะโหวตให้หรือไม่โหวตให้เราก็ไม่ว่า
ค่ะ
ก็ขอแค่ตอบมาไม่สนับสนุนเราก็ได้เราก็มีแนวทางอื่นไม่ได้ยึดติดนะแล้วไม่ได้อ้างก้าวไกลขอเถอะอย่าไป พูดทำนองว่า
พูดในทำนอง พรรคเพื่อไทยเล่นละครและเอามาเป็นข้ออ้างที่จะไปร่วมกับพรรคอื่น
ทุกเสียงทุกคำวิพากษ์วิจารณ์เรารับฟังนะครับ เรารับฟัง ส่วนจะถูกใจไม่ถูกใจนั้นก็ขึ้นกับวิธีคิดฐานจิตของแต่ละท่านแต่ละคนเราก็ยินดีที่จะรับมาอะไรที่มันเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์นะครับก็นำมาปรับใช้อันไหนที่มันไม่เป็นประโยชน์ เราก็ควรจะฟังและผ่านๆไป ถามว่าสสของพรรคก้าวไกล ใช้ เฟซบุ๊ก ในการสอบถามความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนนะครับ ก็ถือเป็นช่องทางที่ดีนะครับเราเป็นผู้แทนประชาชนเนี่ยเราก็ควรจะฟังเสียงประชาชนในการ ใช้ในการประกอบในการตัดสินใจก็เป็นช่องทางที่ดีนะครับแต่การรับฟังความเห็นเนี่ย เพียงส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับใช้ประกอบการตัดสินก็ต้องคำนึงพอสมควร ประชากรประชาชนไทยหกสิบเจ็ดล้านคนนะครับ หกสิบเจ็ดล้านคน แล้ว ในแต่ละพรรคการเมืองก็มีผู้สนับสนุนของตนเอง และผมก็เชื่อว่าคนอีกกลุ่มหนึ่งที่พร้อมที่จะ พิจารณาและตัดสินในอนาคตมันก็ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นกลุ่มค่อนข้างมากด้วยนะครับ กลุ่มผู้สนับสนุนแต่ละพรรคการเมืองก็เป็นส่วนเสียงส่วนหนึ่งนะครับไม่เกินสามสิบ ไม่เกินร้อยละสามสิบ ถ้าก้าวไกลมีข้อเสนออย่างไรนะครับโดยเฉพาะจากฐานประชาชนเราก็ยินดีรับฟัง ก็ตอบเรามาว่าไม่สามารถที่จะสนับสนุนได้เราก็จะใช้แนวทางที่เรามีทางเลือกอื่นๆในการทำงานต่อไป ไม่ได้ยึดติดไม่ได้อ้างก้าวไกลนะครับด้วยความเคารพจริงๆอย่าไป พูดทำนองว่าพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยไปเล่นละครเพื่อเอามาเป็นข้ออ้างในการที่จะไปร่วมกับพรรคการเมืองอื่น อันนี้ก็ขึ้นกับสิ่งที่ทุกท่านวิพากษ์วิจารณ์แสดงความเห็นไป แต่สิ่งที่เราทำเนี่ยเราทำในความเป็นจริงบนพื้นฐานของข้อเสนอแนะไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการ นะครับคนที่อยู่ในวงการการเมืองที่มีช่องทางที่ควรจะเป็น เสนอให้เราเราทำทุกช่องทาง ถ้าเราไม่ทำเราจะถูกตำหนินะครับ ถ้าทำแล้วได้ผลไม่ได้ผลยังไงก็ใช้ประกอบในการตัดสินใจที่จะเดินหน้าในการที่จะจัดตั้งรัฐบาล
มันเป็นประเด็นขนาดแฮชแท็กใน Twitter หรือ X ก็ยังติดอยู่เลยนะเพื่อไทยการละครและคนที่พูดชัดเห็นจะเป็นคุณ
ค่ะ
อมรัตน์โชติมิตรกุล
ใช่ ใช่ค่ะคุณอมรัตน์
ซึ่งเมื่อวานนี้ก็บอกเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่น่ามาทำกันอย่างนี้นะ
อืม
ยังไงนะน้องไบรท์
คือคุณอมรัตน์บอกว่ารู้อยู่แล้วว่าท้ายสุดเนี่ยก็จะจับกับสองลุงนั่นแหละ แต่ว่าเอามาเป็นข้ออ้างว่าเนี่ยเดินไปหาก้าวไกลแล้วไปขอเสียงเขาแล้วแล้วก้าวไกลไม่ให้ก็คือกลายเป็นว่าก้าวไกลเป็นแพ้
อืม อืม
ค่ะ
ขณะที่คุณภูมิธรรม ระหว่างที่นั่งแถลงเมื่อวานนี้ บางช่วงบางตอนก็บอกนะครับว่าการเดินไปหารือก้าวไกลไม่ใช่ผิดปกติเพราะไปทุกพรรคไปทุกฝ่ายและไปทุกคน เพื่อจะบอกถึงสถานการณ์พิเศษและเจตจำนงของพรรค ก็เหมือนไปคุยกับพรรคอื่นเพื่อให้ไปไตร่ตรองเพราะยังมีเวลากว่าจะโหวตนายก ถ้าพรรคไหนพร้อมเราก็พร้อมจะเปิดร่วมรัฐบาลนะฟังดูเถอะ
อืม ค่ะ
ไป เมื่อวานนี้เนี่ยไม่ใช่สิ่งผิดปกติที่พรรคเพื่อไทยกำลังดำเนินการเราไปทุกพรรคทุกฝ่ายทุกคน นะครับทั้งสภาผู้แทนราษฎรและทั้งวุฒิสภาเราต้องการที่จะสลายขั้วความขัดแย้ง ในทุกพรรคการเมืองแต่เรียนยืนยันได้อย่างหนึ่งว่าการไปเมื่อวานไม่ใช่ไปเชิญพรรคก้าวไกลมาร่วมรัฐบาลและเราก็ได้พูดถึงสถานการณ์พิเศษกับเจตจำนงพรรคเพื่อไทย แล้วเราก็ให้แต่ละฝ่ายที่เราไปคุยทุกฝ่ายเหมือนกันเหมือนกับพรรคก้าวไกลคือให้ไปไต่ตองและคิด เพราะยังมีเวลาในการที่จะโหวตอีกหลายวันเพราะนั้นเราไม่ได้ต้องการคำตอบรอชัดเจนว่าจะต้องทำหรือไม่ทำวันนี้เราทำคู่ขนานกันไปสิ่งที่เราวางในการดำเนินการพรรคไหนพร้อมเราก็สามารถเปิดได้ทีละพรรคแต่ว่าเราไม่ได้ไปคาดคั้นว่าต้องตอบเราอย่างนั้นอย่างนี้ก็คือให้แสดงเจตจำนงแล้วถ้ายังไม่พร้อมก็พิสูจน์ให้เราเห็นในวันที่เลือกนายกรัฐมนตรีเราเริ่มต้นจากหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจากวันนั้นถึงวันนี้คือกระบวนการทำงานของเราที่เห็นเป็นรูปธรรม ถึงวันนี้
นั่นแหละครับทุกผู้ชมพอเห็นภาพนะเพราะฉะนั้น จากนี้เป็นต้นไปเดี๋ยวต้องติดตามดู